ยิ้มแรกสะกดใจคนทั้งแผ่นดิน ยิ้มอีกครั้งกลับทำแผ่นดินล่ม คุณเชื่อไหมครับว่า ความงามของผู้หญิงเพียงคนเดียว จะสามารถสั่นคลอนบัลลังก์มังกร และทำให้ราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ต้องล่มสลายลงได้ วันนี้เราจะมาไขปริศนาของหญิงงามที่ชื่อว่า เฉินหยวนหยวน สตรีผู้ถูกตราหน้าว่าเป็นต้นเหตุการล่มสลายของราชวงศ์หมิง แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวของเธอ ถ้าชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ทั้งสนุกและเข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรื่องราวของเฉินหยวนหยวนเริ่มต้นเหมือนโศกนาฏกรรมในละครเลยครับ เธอเกิดในช่วงปลายราชวงศ์หมิง ในครอบครัวที่ยากจน แม่ก็เสียตั้งแต่ยังเด็ก ส่วนพ่อก็ทิ้งไป สุดท้ายญาติก็รับไปเลี้ยงดู แต่พอโตเป็นสาวก็ถูกขายให้กับหอนางโลมที่เมืองหนันจิง แต่ในความมืดมิดมันก็ยังมีแสงสว่างครับ ด้วยพรสวรรค์ด้านการขับร้องและรูปโฉมที่งดงามเหนือใครทำให้ชื่อเสียงของเธอโด่งดังไปทั่ว จนได้รับฉายาว่า โสเภณีงามเลิศแห่งเจียงหนาน จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตคนเธอก็มาถึง เมื่อขุนนางใหญ่คนหนึ่งซื้อตัวเธอไป เพื่อหวังจะเอาไปถวายจักรพรรดิฉงเจิ้น แต่แผนกลับไม่เป็นอย่างที่คิดครับ ตอนนั้นบ้านเมืองกำลังวุ่นวายสุดๆ จักรพรรดิเครียดจนไม่มีอารมณ์จะมาสนใจสตรีที่ไหน เฉินหยวนหยวนเลยถูกเมิน แต่แล้วโชคชะตาก็พัดพาเธอไปพบกับ อูซานกุ้ย สุดยอดแม่ทัพผู้แข็งแกร่งที่คอยปกป้องชายแดน อูซานกุ้ยตกหลุมรักเฉินหยวนหยวนตั้งแต่แรกเห็นเลยครับสำหรับเฉินหยวนหยวนที่ชีวิตมีแต่คนส่งต่อกันไปมาเหมือนสิ่งของ การได้เจอคนที่รักเธอจริง มันเหมือนเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เธอมอบหัวใจให้กับท่านแม่ทัพแต่โดยดี ทว่าความสุขมักจะสั้นเสมอ อูซานกุ้ยถูกเรียกตัวกลับไปประจำการที่ด่านซานไห่อย่างเร่งด่วน และนี่คือจุดเริ่มต้นของหายนะทั้งหมดครับ เพราะทันทีที่อูซานกุ้ยออกจากเมืองหลวงไป กองทัพชาวนานำโดยหลี่จื้อเฉิงก็บุกเข้ายึดกรุงปักกิ่งได้สำเร็จ จักรพรรดิฉงเจิ้นสิ้นหวังจนต้องปลิดชีพตัวเอง ราชวงศ์หมิงล่มสลายลงในพริบตา และที่เลวร้ายที่สุดคือ หลี่จื้อเฉิงได้ชิงเอาตัวเฉินหยวนหยวนไปเป็นของตัวเอง พอข่าวนี้ไปถึงหูอูซานกุ้ยที่ชายแดน คุณคิดว่าเขาจะทำยังไงครับ ไฟแค้นสุมอก ความโกรธที่เมียรักถูกแย่งชิง มันรุนแรงกว่าความภักดีต่อแผ่นดินที่ล่มสลายไปแล้ว เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์จีนไปตลอดกาล อูซานกุ้ย เปิดด่านซานไห่ ปล่อยให้กองทัพแมนจูที่รบกันมาตลอดทะลักเข้ามาในแผ่นดิน เพื่อเป้าหมายเดียวคือถล่มลีจิ้วเฉิง และชิงตัวเฉินหยวนหยวนกลับคืนมา การกระทำครั้งนี้ไม่ใช่แค่ทำให้ราชวงศ์ใหม่ของหลี่จื้อเฉิงอยู่ได้ไม่กี่วัน แต่มันคือการปูทางให้ชาวแมนจูเข้ามายึดครองแผ่นดินจีน และสถาปนาราชวงศ์ชิงที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาแทน หลังจบศึก เฉินหยวนหยวนก็ได้กลับมาอยู่กับอูซานกุ้ยสมใจ เขากลายเป็นขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ชิง ได้รับแต่งตั้งเป็นถึงอ๋องแห่งยูนนาน ชีวิตของเธอดูเหมือนจะสงบสุขแล้วใช่ไหมครับ
แต่เปล่าเลย เมื่อแก่ตัวลง อูซานกุ้ยกลับคิดการใหญ่ ก่อกบฏต่อราชวงศ์ชิง แต่สุดท้ายก็ล้มเหลว และถูกปราบปรามจนหมดสิ้นทั้งตระกูล แล้วชะตากรรมของเฉินหยวนหยวนล่ะ ไม่มีใครรู้แน่ชัดครับ บางตำนานบอกว่า เธอปลีกตัวออกไปบวชชีเพื่อหนีความวุ่นวาย บางตำนานก็ว่า เธอฆ่าตัวตายไปก่อนหน้านั้นแล้ว สุดท้ายแล้ว เฉินหยวนหยวน คือหญิงงามล่มเมืองจริงหรือ ถ้ามองให้ลึกลงไป เธอเป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่เกิดมาสวย แต่ชีวิตกลับถูกกำหนดโดยความต้องการของผู้ชายรอบตัว เธอไม่เคยได้เลือกทางเดินของตัวเองเลยสักครั้ง ฉายางามล่มเมือง อาจเป็นแค่คำพูดสวยหรูที่คนรุ่นหลังใช้เพื่อกล่าวโทษผู้หญิง แทนที่จะยอมรับว่าการล่มสลายของราชวงศ์หมิง มันเกิดจากความอ่อนแอภายใน
แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเธอคือต้นเหตุ หรือเป็นเพียงแพะรับบาปในเกมการเมืองของบุรุษ
คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ